ภูมิภาคยามเช้านะคะ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พาไปดูขบวนแห่ขันหมากเปงพร้อมสาวงาม ซึ่งมีทั้งพานพุ่มดอกไม้
ค่ะ
แล้วก็บูชาพระรัตนตรัยที่อุโบสถด้วยนะคะ ไปดูความสวยงามกันก่อนเลยนะคะสำหรับขบวนแห่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นขบวนแห่ขันหมากเปงพร้อมสาวงามค่ะ ซึ่งมีทั้งพานพุ่มดอกไม้และบูชาพระรัตนตรัยในวันอุโบสถหรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีบุญชาวเมืองและบุญสงกู่ตามฮีตสิบสอง คลอง สิบสี่ สืบสานประเพณีอีสานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้เกิดความผาสุกในการดำเนินชีวิตนะคะ
อื้อฮือสาว
สาวงามก็สวยจริงๆเนาะ
ที่ตำบลกกตูม
แม
แต่งตัวแบบ
ๆไม่กลัว
่
นะครับสบายๆสีสันดีมากนะครับ
แดดนะคะ เพราะว่าจริง ๆ ตอนนี้พื้นที่ภาคเหนืออากาศค่อนข้างร้อนทีเดียวแต่ว่า
อันนี้อีสานร้อยเอ็ด
อ๋อ ตายแล้ว
จูนก่อนจูน ไปร้อยเอ็ดไปร้อยเอ็ดนะ
โอเคร้อยเอ็ด
คุณปวีณาบอกร้อนมากตอนนี้ นี่นะคะ มากันจัดเต็มเลย ก็ปีนี้นะคะเขามีการเสี่ยงทายให้รู้ว่าฝนฟ้าจะเอื้ออำนวยให้การทำไร่ทำนาได้ผลเป็นยังไง จะได้ผลพอใจหรือไม่นะคะ พิธีบวงสรวงจัดวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนห้าของทุกปี
กราบเรียนเชิญครับผม
ก็เลยยึดถือกันมาตลอดนะคะ เพื่อ อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมืองเอาไว้ด้วยนะคะนี่ก็คือขบวนแห่ขันหมากเปงที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ซึ่งมี ท่านคณะกรรมการเราครบ ผู้